สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะมาเฉลย ให้ทุกท่านได้รู้ว่า การที่เราเสริมโอลิงเนี่ย มันจะช่วยเครื่องตัดหญ้าประหยัดน้ำมันได้อย่างไร แบบแบบที่ผมเทสให้ดูเมื่อกี้อะ ที่ตัวนมหนูนะ นมหนูน้ำมันของเราเนี่ย ไม่ได้เสริมโอลิงนะ เดิมๆมันจะไม่ไม่มีโอลิง ทีนี้ผมจะเอาโอลิงมาใส่ครับ เสริมเข้าไปที่ตัวตัวนมหนู วัตถุประสงค์ของผมก็คือว่าผมต้องการให้น้ำมัน น้ำมันมันไหลเข้าแค่แค่ทางนี้ทางเดียวครับ ผมไม่ต้องการให้มันซึมซึมผ่านเกลียวตัวนี้ ผมก็เลยต้องหาโอลิงมา ช่วยเสริมป้องกันการรั่วซึมนะฮะ มันจะทำให้เครื่องตัดหญ้าของเราประหยัดน้ำมันครับ ถ้าไม่มีการรั่วซึมบริเวณนี้นะ นี่นะ รูนี้กับรูนี้มันจะถึงกันนะ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเข้ารูนี้ ให้น้ำมันไหลลงไปในในช่องนี้ เสร็จแล้วผมจะเป่าลม เพื่อนๆคอยสังเกตนะครับ ถ้ามันรั่วเนี่ยมันจะมีฟองอากาศขึ้นขึ้นตรงนี้ แต่ถ้ามันไม่รั่วมันจะไม่มีฟองอากาศ หลังจากที่เราใส่โอลิงไปแล้วนะ พอเราเติมน้ำมันไปมันก็จะมีน้ำมันไหลลงมาที่รูนมหนูครับ ไอ้ที่มันเยิ้มๆแถวเนี้ย มันเกิดจากเนี่ยน้ำมันที่ไหลออกมานะไม่เกี่ยวกับ โอลิงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเป่าลม เข้าไปดู ขอดูว่ามันจะเหมือนกับตอนที่ไม่มีโอลิงไหม ครับวัตถุประสงค์หลักๆที่เราเสริมโอลิงบริเวณนี้นะ คือเราต้องการให้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไหลเข้า ที่รูนมหนู ทางเดียวครับเราไม่ต้องการมันเข้าทางอื่น เพื่อที่ว่ามันจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าการที่มันไหลซึมเข้าเข้าทางรูนี้ได้มันก็จะวิ่งเข้าห้องเผาไหม้ครับ กำลังดูดมหาศาลครับของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะทำให้เราสูญเสียน้ำมันเชื้อเพลิงไปเปล่าประโยชน์ครับ ยิ่งเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะอยู่แล้วครับ มันเข้าห้องเผาไหม้ได้มันมันไม่ได้ไปเผาไหม้ทั้งหมดนะบางทีมันก็พ่นทิ้ง งั้นเราก็บังคับให้มันเข้าเข้าได้แค่ทางนี้ทางเดียว เครื่องตัดหญ้าเราก็จะ ยังคงอัตราเร่งได้ดีเหมือนเดิม ก็คลิปนี้ นำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางได้นะครับนำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางได้ แต่โดยโดยส่วนมากเลยผมผมตรวจพบว่ามันมันจะรั่วรั่วซึมบริเวณนี้ หลายเครื่องนะยิ่งเครื่องเก่าๆที่มีการถอด ถอดถอดล้างถอดทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ย โอกาสที่ ระยะเกลียวมันมันจะขยายตัวขึ้นมันก็มีมาก ส่วนเครื่องใหม่ๆก็อาจอาจจะ อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้ครับไปลองไปลองเทสดูทำตามที่ผม ทำให้ดูเนี่ย โอเคคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ